สวัสดีค่ะ ดวงดาวฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้ก็พามาเลาะดูเห็ดนะคะ อันนี้จะเป็นเห็ดเยื่อไผ่สีขาวนะคะ ที่ขึ้นเองตามธรรมชาติของฟาร์มนะคะ ก็ ถือว่าเป็นเห็ดที่มีเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้ดวงดาวฟาร์มจะไม่เก็บนะคะ เพราะว่าจะให้เขา ออกนะคะ เยอะๆเลยในปีถัดไปนะ ถือว่าจะขยายเชื้อโดยธรรมชาตินะคะ โดยธรรมชาติ ก็ออกเยอะนะคะ ออกเยอะ เห็นตาตุ่มตัวเล็กก็ออกอยู่นะคะเนี่ย ตาตุ่มตัวเล็กเนี่ยตัวเนี้ยก็จะเริ่มปริแล้วนะคะเนี่ย ตาตุ่มตัวเล็กนะคะเนี่ยออกนะคะเนี่ยออก เห็ดเยื่อไผ่นะ ถือว่าเป็นเห็ดที่มีประโยชน์มากๆเลยนะเนี่ยเป็นตาตุ่มตัวเนี้ยเป็นตาตุ่มเนี้ยเริ่มจะแตกนะคะเนี่ย เราจะไม่เก็บนะคะเราจะสงวนเห็ดตัวนี้เอาไว้นะคะ เพื่อทำการขยายเชื้อนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะ ว่ามีอีกไหม ก็เมื่อกี้เห็นแวบๆเหมือนกันอ๋อนี่ไง เนี่ย อ๋อนี่ค่ะเนี่ย เริ่มแตกตะตุ่มแล้วนะคะเนี่ยเห็ดเยื่อไผ่นะคะ เนี่ย ถือว่าเป็นเห็ดที่มีประโยชน์มากเลยนะคะในทางวิชาการนะคะ เนี่ยค่ะ กินได้นะคะเห็ดพวกนี้ แต่ดวงดาวจะไม่กินนะคะ เพราะจะเก็บเอาไว้ขยายนะคะ เนี่ยพวกเธอตะตุ่มตัวเนี้ยออกเยอะเลยนะคะเนี่ย เห็ดเยื่อไผ่นะคะ เนี่ยสำหรับท่านที่ตามหานะคะเห็ดเยื่อไผ่นะคะอันนี้เข็นก็บอกว่าสามารถขยายแล้วก็เพาะปลูกได้นะคะเห็ดเยื่อไผ่ตัวนี้นะคะ ถือว่าเป็นเห็ดที่มีประโยชน์มากนะคะ กำลังขึ้นเลยนะคะเนี่ยกำลังขึ้นเลยเนี่ยกำลังขึ้นเลยแตกดีมากนะคะเป็นเห็ดที่เกิดขึ้นเอง ตามธรรมชาติในฟาร์มของเรานะซึ่งเราก็ทำอินทรีย์นะ เนี่ยกำลังแตกเลยเนี่ย น่าจะเยอะมากๆเลยค่ะแถบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราเก็บไว้นะคะเราจะไม่ นำไปบริโภคนะคะเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้านะคะปีถัดไปนะ เราจะขยายเห็ดประเภทนี้นะคะ ว้าวออกเยอะเลยค่ะ ดีจังเลย ชอบมากๆเลยค่ะ อยากให้มีเยอะๆเลยเห็ดเยื่อไผ่ค่ะ สวยงามมาก อันนี้กำลังแตกนะคะเนี่ยตะตุ่มเนี่ย อุ้ยเยอะเลยกำลังแตกนะคะเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ย เราจะไม่กินนะคะ เราจะเก็บไว้ขยายนะคะ สำหรับเห็ดเยื่อไผ่ของเรานะคะ